ญาตบันทึกวิดีโอนะครับ ตอนนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ โกตุกชีพจรลงเกิบอีกแล้วนะครับ โกตุกอยู่ที่อำเภอกุดชุมนะครับ กุดชุม จังหวัดยโสธรครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ ชาวอำเภอกุดชุม ตำบลกุดชุม บ้านหนองแกครับพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับ คุณพ่อเพิ่นนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ นำเอาอีซูซุ NQR ตัว 150 มาฝากพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องไว้ใช้ไว้สอยนะครับ บรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับ มื้อนี้กินข้าวกับลาบงัวแล้วนะครับ มีบักสองซาวพร้อมนะครับ <laughs> นี่เนาะพ่อเนาะ นี่นะ มีบักสองซาวพร้อมนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนำกันนะครับ โกตุกมาฮอดแต่เช้านะครับ ก็นำเอาตัวพี่ครับพี่น้องนะครับ ตัว NQR มาให้พี่ให้น้องนะครับ โดยที่บ่ต้องมัดจำเงินโกตุกจักบาท เอาใจวัดกันเลยนะครับ ใจต่อใจวัดกันนะครับ โกตุกก็มีความบริสุทธิ์ใจนะครับ กับอ้ายลาวนะครับ มีความบริสุทธิ์ใจต่อกัน ก็มั่นใจว่าของเจ้าของแจ๋วล่ะนะครับ บ่ต้องห่วง เงินบ่มัดจำก็ได้นะครับ มั่นใจในสินค้าเจ้าของ มั่นใจในสินค้าของเจ้าของนะครับ พี่น้องนะครับ เอามาฝากพ่อนะครับ ทางบ้านหนองแก อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ให้ซุ่มๆ เย็นๆ นะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้โชคๆ หมานๆ นะครับ คิดสิ่งใดให้ได้สมความมาดปรารถนานะครับเด้อ นะครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ นะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับ หารวยแล้วก็อย่าลืมนะพ่อเด้อ คึดฮอดโกตุกอีกนะ สิซื้อคันที่ 2 ที่ 3 ก็คึดฮอดกันอีกนะเด้อครับเด้อ นะครับ โกตุกไม่มีปัญหานะครับ พี่น้องนะครับ ยากปานใดไกลปานใดก็ดนดันฟันฝ่ามาหากันครับ เจ้าบ่ไปหาข่อย ข่อยก็มาหาเจ้าก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ให้เห็นบรรยากาศนะครับ แต่เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ